น้อยน้อยใครอยากกินซูชิบ้าง มา แปลงร่าง ไปไหนครับพี่กินซูชิไหมครับพี่ครับ ฮัลโหล
Hello the universe สวัสดีจักรวาล
Hi ทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะกลับเข้าสู่ช่อง parnacea โอเค และตอนนี้นะคะเราอยู่กันใน game ROV นั่นเอง โดยวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเป็นคุณหมึกนะคะ หรือก็คือตัว Cresht นะคะกับ skin Itamae เอะอะไรก็ไม่รู้นะซึ่งมันมีมานานแล้วล่ะ แต่คือเราอะอยากจะเล่นตัวนี้ขึ้นมาแล้วเรานึกขึ้นได้ว่าโอ้ skin นี้มันน่ารักนะ มันมีความแบบว่าทำปลาซูชิหน่อยๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ก็เลยลองมาเล่นดูละกันเนาะเล่นเป็น roam ละ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรอใน game กันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ไป มา วันนี้ต้องตั้งเป้าขายซูชิให้ได้อย่างต่ำ5ชิ้นนะทุกคน มาเริ่มเลยไหนดูตัวสิ โอเคตัวเนี่ยมันซีซีค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเอาตัวล้างซีซีมาละกันเนาะ ไอเทมแรกที่เราจะออกกันนะคะ ไหนขอไปดูตรงเลสเราหน่อยซิว่ามีใครจะมาเวทหรือเปล่า มีใครร้านยังไม่เปิดนะอย่าเพิ่งเข้ามานะ เทอนะกำลังไปช่วย ไออะไรข้างบนอะไรเนี่ย อะไรขอได้ไหมล่ะขอส่วนแบ่งซูชิได้ไหมล่ะขอได้ไหมล่ะขอได้ไหมล่ะขอทีนึงขอส่วนแบ่งซีโอโอโอติดโอโอโอซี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 โอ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 อยู่ข้างบนกันสัก3ตัว เอายายวิล่า เข้าไปทางนั้นทำไมลูกเอ้ย มาดิ เอาโอมาไงโอ้ยพวกนั้นได้เอาเลยได้ลูกค้าเด็ได้ลูกค้าเด็ได้ลูกค้า เลิศว่ะ มาถึงก็ได้ลูกค้าคนแรก เอาเลยยิงตายโอ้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 กลับก่อนลูกกลับก่อน เดี๋ยวเทศกิจมาไล่จับลูกกลับก่อน อย่าเพิ่งบวกเด้อ อุ้ยบับแดงก็มีคนมาเวทว่ะ อึบเอาฆ่าได้ด้วย โอ้ยเทวนาดันยืนดีนะเว้ย เลิศ เดี๋ยวไปนะรอก่อน ระวังระวังพุ่มไม้ระวังพุ่มไม้มังกรเอ้ยชะบับไปเพื่อน วัตถุดิบหลักวันนี้นะคะเป็นเนื้อมังกรนะคะเราจะทำซูชิหน้าเนื้อมังกรกันนะคะทุกคน ได้ด้วย ขอเงินตรงกลางหน่อยได้ไหมจ๊ะขอเงินตรงกลางหน่อยได้ไหมจ๊ะหนูเอ้ยขอบใจมากน้องวีระ
A few moments later.
แพนด้ามาทำอะไรมาทำอะไรหมาดไปเลยกลัวที่ไหนล่ะเวล4แล้ว ก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่เฮ้ยมายังไงน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะมายังไงอะมายังไงมาไง
Let's go.
มาไงตูมไปเลยแล้วกันเอ้า เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนจะผิดด้านนะผิดด้านนะ เอาดิเอาดิเอาดิตีเลยตีดิตีดิโจ้ นึกว่าจะแด่ โอ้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 มาทำอะไรมาทำอะไรกระโดดไปไหนกระโดดไปไหนเอ่ยกระโดดไปไหนอ่ะมาดิมาดิ โด อัพเกาะนำไปเลยนะทุกคนเวลามันจะได้เกาะเยอะเพิ่มขึ้นอะไรมาอะไรมาเอาอะไรอู้ไม่โดนเสียใจมาไปเลนกลางกันดีกว่าเพื่อนขอไปเคลียร์เลนกลางก่อนนะสองคนอยู่กันไปก่อนนะฮะ อะไรเกิดอะไรขึ้นทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า กลัวอะไรว้าย เดี๋ยวทุกทีอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันบอกว่าอย่าทะเลาะกันมานี่ไอ้หนุ่มมานี่ กำลังไปไอ้หนู นุ่นเทลรอก่อนเดี๋ยวจะไปเปิดร้านขายซูชิข้างบนนะรอก่อนนะ รอก่อนนะมาแล้ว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 ตัวเบลอเลยตัวเบลอเลย ปัดออกเอ้ยเลิศ เลิศทำงานเป็นทีมเวอร์ ถ้าเป็นเทลคงได้ยินก็คงงงว่าแบบลุงมึงจะเอาไง มึงจะเป็นกระเทยหรือมึงจะเป็นลุงแก่ๆมึงเลือกเอาเร็วๆโอ้ เอาวะไปอีกไอ้เกาะเพื่อความปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อน ได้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 ป้อมได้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 ป้อมแน่ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยป้อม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 เลิศ ไอ้ชา ได้นกด้วย มากลางกลางอ่ะจะเอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เขาทะเลาะอะไรกันตรงนั้นเขาทะเลาะอะไรกัน เข้ามาเด้ โอ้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 แน่จริงก็เข้ามา เข้ามา โอ้ผัดกันผัดกันสุดๆผัดกันสุดๆแพนด้าแพนด้าหลังแพนด้าหลังระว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 ัง ระวังไอเนี่ยได้ได้ได้นั่นไง ได้ลูกค้ามาเยอะเลยกันนะเนี่ยตาดีเนี่ย เอ๊ะทำไมฟังดูแปลกๆใช้คำว่าลูกค้าด้วย <laughs> มันดูไม่ดีเลยอ่ะ มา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  เอามังกรไหมเทลมังกรป่ะผู้ไม้มันน่าจะไปแล้วนะลูก ไปเถอะ อึ๊บ มามามามังกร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 มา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 อือ อือ เอาโล่ไปเอาโล่โล่ไป มา จะได้แล้วโอเคตัวป่าเขาอยู่ตรงกลางนะ เอาโล่ไป เฮ้ยไปไหนกันล่ะไปไหนกันล่ะเฮ้ยให้ฉันตีคนเดียวเหรอเดี๋ยวให้ฉันตีคนเดียวเหรอ โอ้ย กว่าจะตีได้ แม่ ไอ้ชาเอาไปเลยเอาโล่ไป ขอไปเคลียร์บนก่อนนะไปเคลียร์บนเถอะเทลไปเคลียร์บนเถอะลูก หนูกลัวตายเหลือเกินว่ะโอ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้โอ้ย หัวตะคุย กดล้างก็ไม่ได้กดแปลง ultimate ก็ไม่ได้ What
Nope.
เกินไปไหม
Moments later.
โอ้ตรงกลางเยอะตรงกลางเยอะกำลังไปช่วยกำลังไปช่วยไอ้หนูเทลมาเร็ว มาเร็วมาเร็วกำลังจะไปตั้งร้านซูชิตรงนั้นมา อ้าว จบ เจเล้งมาเซ็งแล้วอุตส่าห์มีความแบบ นะแต่มันดันเงียบสงบมันเงียบสงบเกินไปก็สร้างสถานการณ์ขึ้นมาเลยละกันไอ้หนุ่มมาเด้ เอาไม่มีใครเข้าเลยนี่หว่าไม่มีใครเข้า ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเฮ้ยตรงนั้นเล่นอะไรกันอะเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย เล่นด้วย มาดีมาดีเขาจริงเข้ามาเข้ามาเด้เข้ามาเด้ไม่ได้กลัวเท่าไหร่หรอกนะวายกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วพี่ขากลัวแล้วกลัวแล้วล้างออกออกถอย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 อย่าเข้าอย่าเข้าออกถอยถอยถอยมันเอาไม่ได้มันเอาไม่ได้หนีหนีกำลังเสริมของกำลังเสริมไม่เด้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 กำลังเสริมมาแล้วโว้ย หนูว่าจะไม่รอด โอ้ยเหนื่อยนึกว่า นึกว่าจะไม่รอดแล้ว มาป้อมนี้ได้แน่ อันติอีก8 วิ7 5 4 3 2 1ได้ไปเลยอันติตูม ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเอาคีหมดก่อนโถเอ้ยเสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้เลือดอะเลือดเป็นอะไรอยู่นะแกเอาดีๆกลับไหมกลับไหมกลับบอ กลับบอกลับก่อนเด้อ ระวังเด้อ เอา ยังจะสู้กันอีกโอ้โอ้โอ้ตายแทนตายแทนตายแทนบอกแล้วให้ถอย
A few minutes later.
มา ต้องอธิบายก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อนเรา ได้เริ่มมีความแบบว่าห้าวหาญขึ้นมานะ4 รุม 1ก็ยังจะสู้ นะ แล้วเราก็เข้าไปช่วยแล้วเราก็ไปบายแบบเดิมเป๊ะ แบบเดิมที่ไม่สามารถกดอะไรได้เลยไปไม่รอดซีซีสูงมากต้องมานั่งขอโทษเพื่อนเอาโอ้โหสู้ชีวิตไปเปล่าโอ้ยเกือบ ตาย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 สนิทสู้ชีวิตไปเอา ว้าย ฝั่งนู้นด่ากันเองแล้วค่ะคุณขา นี่แหละคือโอกาส สร้างความเล้าฉานคือโอกาสของเรา ไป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  เอา Abyssal Dragon ก่อน เอาโล่ไปก่อนลูก ไอ้ชะ อึ๊บ ไอ้จะ เอ้ย จะได้แล้วได้แล้วเสร็จแล้ว ใครมาทำอะไรตรงนี้ใครมาทำอะไรตรงนี้ อะไรมาปะล่ะ มาปะล่ะ ถ้ามาก็มาดีมี flicker นะเตือนแล้วนะมี flicker นะมี flicker นะจะเอาโหจะเอาจริงดิ จะเอาจริงดิเอาถ้าเอาจริงก็หนีไม่อยู่หรอก เนี่ยเป็นแบบนี้แก ห้าวหาญชันชัยอีกแล้ว ห้าวหาญชันชัยห้าวหาญชันชัยนักใช่ไหม เก็บได้สองเก็บได้โอ้โอ้โอ้ถอยก่อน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 เลือดจะหมด โอเคได้ป้อมกลางก็ยังดีวะเสียหนึ่งแต่ได้ป้อมแล้วก็ได้คิวไปสองเลิศอยู่เลิศอยู่ เพื่อนไป Dark ไหม Dark ไหม Dark ไหม Dark Slayer Dark Slayer เอาเปล่า โอ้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  โอ้ตายครับ โอ้โอ้มายังไงเนี่ยมาไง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  ถอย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 กลับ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  dark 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 โอ้โอ้ไม่ซ่าแล้วค่ะไม่ซ่าแล้วค่ะไม่ซ่าแล้วค่ะ โอเคได้ Dark เลิศ เดี๋ยวขอเคลียร์คลิปตรงนี้ก่อนอะไรอะมาจบฝาก report ปะว้าย โอเคไม่คือเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาเล่นไม่ดีแต่ว่าเขาเล่นไม่เป็นหรือเปล่าเพราะเนี่ยก็ไม่เล่นป่าแต่บางทีคือมันเลือกตัวกันไปหมดแล้วเราก็ต้องจำใจมาเล่นเล่นไปเล่นมาก็คือเป็นบ้างไม่เป็นบ้างโดนด่าบ้างชมบ้างอะไรกันเละๆเทะๆกันไปนะก็ต้องเข้าใจกันบ้าง คือเขาก็คงพยายามของเขาแล้วล่ะเนาะวิมองลงเนี่ยดีไปปะวะ คนอื่นคงด่าแต่ไม่เป็นไร อะไรอ่ะ อยากโดนแบบโอเค สรุปก็คือพวกแก นักสนิททำให้ฉันสูญเปล่าใช่ไหมทำให้ฉันโมโหแล้วนะมาโมโหแล้ว มาดิเข้ามาดิเข้ามากล้าหักหน้าไงอุตส่าห์ชมแหม โอ้โอ้โอ้โดนจับโดนจับหลังบับ มาดิมาดิโอ้โอ้โอ้ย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 หมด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  ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว โอ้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 ถอยถอยถอยก่อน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 เฮ้ยโอ้แรงอยู่นะ เมื่อกี้ซาไปหน่อยโทษที นะมันซาไปนิดนึงโอ้ยได้ว่ะโอ้จบได้เลยเนี่ย จบได้เลย การเสียสละของฉันไม่ใช่เรื่องสุดเปล่าตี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  เลิศ เป็นไง เป็นไงฝีมือการขายซูชิ สามารถส่งเสียเลี้ยงดูจนลูกเทลเติบใหญ่ ด้วยซูชินะเลี้ยงลูกด้วยซูชิ เลิศปะล่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเล่นเป็นตัวของน้องหมึกนะคะ พี่หมึกแล้วก็เปิดร้านขายซูชิกันในเกมเลยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันเนาะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งมาใหม่นะคะ ช่องเราก็จะส่วนใหญ่คอนเทนต์หลักจะเป็น ROV Iden แต่ว่าหลังๆเนี่ยช่วงหลังนี้มีแผนว่าจะเล่นเกมอื่นบ้างนะ แต่ก็กลัวว่าจะไม่มีคนดูแต่ว่าก็ไม่มีเกมที่อยากเล่นจริงๆอะถ้าทำมาแล้วก็มีคนดูสัก10-20 คนก็โอเคเนาะไม่เป็นไร อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ยิ่งตอนที่คลิปลงใหม่ๆเนี่ยก็จะเข้ามาดูบ่อยๆนะ ก็อาจจะมีการพูดคุยโต้ตอบกันบ้างนะ ส่วนวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า บ๊ายบาย ว้าแปลงร่างอีกทีนึงมาไปอีกทีนึง ฟาดไปเลย